มีขออีกข้อหนึ่ง สุดท้ายพอดีกราบท้านมัสการหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง ลูกใคร่อยากจะขอรบกวนหลวงพ่อคืออย่างนี้เจ้าค่ะ ลูกก็ปฏิบัติกรรมฐานจากหลวงพ่อมโนก็พออาศัยได้แต่ที่ประหลาดใจก็คือว่าเวลากลางวันพอลูกเริ่มหลับทีไรจะปรากฏว่ามีสิ่งประหลาดชอบมาเปิดพัดลมทุกครั้ง ไม่แน่ใจลูกก็ไปปิดแล้วก็เอาสวิตช์ออกแล้วพอหลับไปทีไรมันก็ชอบมาเปิดทุกครั้งจนกระทั่งทุกวันนี้ทำให้ลูกเป็นโรคกลัวผีไปซะแล้ว
แล้วกันแล้วกัน
อ้าวไหนว่าลูกศิษย์หลวงพ่อไง
นั่นผีเมตตา
ผีเมตตาเหรอครับ
ใช่
อ้าวทีนี้ก็ต่อไปคือว่า เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วก็เลยทำให้กรรมฐานของลูกงอนแง่นคลอนแคลนนั่งเอาไม่อยู่ขอให้หลวงพ่อบอกธรรมวิโมกข์ช่วยอ้าวไปไงคนละเรื่องเลยขอให้หลวงพ่อช่วยกรุณาบอกธรรมวิโมกข์ให้สงเคราะห์ลูกด้วยเถิดเจ้าค่ะ อ้าวไปคนละเรื่องเลยมันน่าจะบอกหลวงพ่อให้สงเคราะห์นะ
เอางี้แล้วกัน
ครับกันยังไง
ถ้าเปิดพัดลมให้น่ะดีแล้วเพราะมันร้อน
โอ
นั่น้ต้องเป็นเทวดาที่รักษาตัวเราเอง
โอ
อย่างน้อยๆก็เคยเป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นย่ามาก่อนตอนสงเคราะห์นะ
้ ครับครับ
มันควรจะดีไม่น่าควรจะเป็นประสาท
อ๋อ โอ้ถ้าหากว่าเจออย่างนี้แล้ว <coughs> เวลาก่อนนอนบอกท่านเจ้าขาช่วยปิดให้ด้วยนะ ท่านเจ้าขาช่วยเปิดให้ด้วยนะ อย่างนี้ต้องเป็น
ถ้าไปใช้ไม่ทำนะ
เหรอ
ไม่ทำเห็นคนยังทำ
โอ้ยอย่างนี้ โอ้ต้องแล้วแต่ท่านแหละครับ
ใช่ใช่
อย่างนี้เอากระดาษเปล่าๆคำสอนเปล่าวางไว้ก็แล้วแต่ท่าน
แต่ท่าน
อ๋อ
ไอ้แค่นี้จะเข้าท่ากว่า
ครับครับ เพราะเราไม่ได้ใช้เนาะ
ใช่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 
ยกทรงก็เลอะอย่างเงี้ย มันถึงได้บวชเอาดีก็ไม่ได้ ไม่ลงนรกก็บุญแล้ว